วันนี้ก็พบกับพ่อค้าทิวเหมือนเดิมนะครับ วันนี้พ่อค้ามี Yeezy 700 นะครับ OG สีที่แพงที่สุดของ Yeezy 700 นะครับ เราจะมาผ่าพิสูจน์ว่ารองเท้า Yeezy 700 เกรดที่ดีที่สุดกับ ของแท้มันต่างกันยังไงครับ เรามาพิสูจน์กันด้วยการผ่าตัดนะครับ แบ่ง ให้ดูทุกชิ้นส่วนเลยครับนะครับ ว่า มันมีอะไรบ้างนะครับ ภายใน 700 OG นะครับ โอเคครับนะครับ คู่นี้ครับ คู่นี้เป็นของปลอมนะครับ ของปลอมเกรดที่ดีที่สุดในตลาดนะครับ เกรดนี้บอกเลยครับ เซียนยังหลอน เดี๋ยวผมถ่ายป้ายให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายป้ายเทียบให้ดูนะครับ มาดูความเหมือนของมันครับ โอ้เหมือนจัดสรรเลยนะครับ มา ผมจะเริ่มผ่ากันเลยนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมผ่าของปลอมกันก่อนนะครับ มาดูใกล้ๆครับ ผมขอ ตัดในส่วนหัวก่อนแล้วกันนะครับ โอ้ยผ่าครึ่งเลยได้ไหม มันไม่รุนแรงขนาดนั้น เดี๋ยวผมขอตัดดูนวมผ้าก่อนนะครับ ว่าส่วนในผ้ามันจะเป็นยังไงครับ ตัดแล้วพี่นะครับ โอ้โห เชือกนี้กูก็ขายได้นะกูลืมหามันเนี่ยตัดเชือกเรียบร้อยครับ ตัดกันให้เห็นจะๆเลยครับ ของปลอม ตัดแล้วนวมไม่มีอะไรนะครับ ด้านในไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีอะไรจริงๆนะครับ เดี๋ยวตัดข้างหน้าต่อครับ ดูชั้นของผ้าครับ มาสังเกตชั้นของผ้ากันนะครับ ผ้าของปลอมกับผ้าของแท้เดี๋ยวดูอีกทีครับ นี่ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ขอตัดออกก่อน ฉีกยากชิบหายเลย ซอฟนี่แหละที่จะเหลือให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าอยากได้ นะ เดี๋ยวเราจะมาผ่าดูด้านในกันครับ อู้ดูเม็ดโฟม ดูเม็ดโฟมด้านในกันนะครับ Yeezy 700เขาบอกว่าตัวสีดำมันจะมีแฟลชไดรฟ์อยู่ข้างในฮะตัว OG ก็ต้องมีดิพี่ ผมไม่รู้ผมไปเอาข้อมูลนี้มาจากไหนนะ ผมเห็นคลิปฝรั่งทำโอ้โห มาดูใกล้ๆเธอมาดูใกล้ๆคนในไลฟ์สดก็นั่งทำตาปิบๆไปนะ โอ้โห โอ้โห
ทำไมไม่วางพื้นอ่ะ
โอ้โห โอ้โห ผ่าแล้วครับ ผ่าแล้ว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 นะครับ เราจะเจอส่วนผสมระหว่าง ชั้นนี้เป็นชั้นแผ่นรองพื้นครับ ชั้นนี้เป็นชั้นเม็ดโฟมครับ เม็ดโฟมครับเม็ดโฟมรู้สึกว่าของปลอมมันก็เป็นเม็ดอ่ะพี่เพราะมันเป็นเกรดที่ดีที่สุดเนาะ ได้เรืองแสงไหมลูกค้าถามมาให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมส่องได้ให้นะครับได้เรืองแสง นี่คือของปลอมนะ ที่ผ่าอยู่เนี่ยคือของปลอมนะครับ นะครับไม่ใช่ของแท้นะที่ผ่าอยู่นะครับ ดูป้ายครับ ถึงนาทีระทึกใจแล้วพี่ ต่อไปจะเป็นการผ่าของแท้ ผมไม่เป็นบ้าของปลอมมาผ่าโชว์หรอก อย่าหาทำของแท้ <laughs> ผมกำลังจะทำพี่เฮ้ยทำไมหน้ามันเป็นแบบนี้เดี๋ยว พี่หน้าของแท้แกะออกมามันจะเป็นแบบนี้นะมีรหัสตัวเลขอยู่ด้านหน้าครับ มีรหัสตัวเลขอยู่ด้านหน้าครับหน้าของแท้นะครับเดี๋ยวผมแกะหน้าของปลอมก่อนแป๊บนึง ของปลอมนะนี่ครับของปลอมจะเขียนประมาณนี้ครับ อ่ะเอาไปให้ลูกค้า YouTube ดู นี่ของแท้จะเขียนแบบนี้ครับโอ้ ถึงเวลาผ่าของแท้โชว์นะครับ มา มูลค่า ของแท้มือหนึ่ง 12,500 บาทราคาป้าย วันนี้ผมจะผ่าให้โชว์ให้ชมไม่ใช่ให้โชว์นะครับ one two three ไปพร้อมๆกันครับ1 2ช่ำช่ำนะครับช่ำเฉือนครับ เฉือนครับเหมือนยางรถยนต์เลยกูมา หูผ่ายากแต่ของแท้ไหมปาด ของแท้มันผ่ายากหรือมีดไม่เข้าวะของปลอมผ่าง่ายมาก พี่ผ่าแทบไม่เข้าครับของแท้หนังเหนียว เหมือนพระเลยครับพระแท้ฟันไม่เข้าอู้แผ่นโฟมหนากว่ากันเยอะเลย รู้แล้วครับทำไมของแท้กับของปลอม ถึงนุ่มต่างกันพี่นี่ไงเห็นไหมความ สาเหตุที่ผมตัดโชว์เพราะอยากรู้ว่าทำไมใส่ของแท้แล้วมันนุ่มใส่ของปลอมแล้วมันแบบเจ็บตีนนะครับมาดูพี่ของแท้เอาอะไรวะ ของแท้เอาโฟมยัดใส่ให้เยอะขนาดไหนลองดูพี่เดี๋ยวผมเทียบให้ดูเลยครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับ ฮู้ ฟันบ่เขา มา โอ้โห ดู ดูของแท้ครับ โฟมหนาปึ๊ดเลยเห็นไหม หนาปึ๊ดเลย โฟมหนาปึ๊ดยางบางพี่ยางบางนะครับ โฟมหนาปึ๊ดเลย หนาแบบหนาเลยนะ ดูโฟมของปลอม
ซอฟ
ฮะ
ซอฟ
ซอฟอะไร ฉันตัดแล้ว <laughs> โฟมของปลอมครับ ไซส์ต่างกันเยอะนะ คู่นี้ไซส์ 43 นะครับ คนละเรื่องเลย เดี๋ยวผมแกะเป็นแผ่นโฟมออกมาให้ดูเลยแล้วกันครับ แป๊บหนึ่ง เนี่ย ดูลักษณะเม็ดโฟมนี่ดูกล้องหน้าพี่ ใครบอกว่าของแท้จะเป็นเม็ดกลมๆ ของแท้เป็นเม็ดกลมๆครับ ของปลอมก็เป็นเม็ดกลมๆครับ นะครับ ไม่ต่างกันเลยครับ ส่วนเม็ดโฟมนะ ที่เขาบอกว่าข้างในนี้มีแฟลชไดรฟ์ก็ไม่มีนะครับ 700 OG นะครับ ไม่มีนะครับ ไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้นเลย หรือคนละปี ของแท้ปี 18 ครับ ของปลอมก็ปี 18 ผลิตล็อตใกล้ๆกันเลยครับนะครับ ปี 18 โรงงาน EPE เหมือนกันครับไชน่าเหมือนกันครับ เดี๋ยวผมเทียบป้ายให้ดูทีนี้นะครับ เทียบป้ายให้ดูนะครับ แป๊บหนึ่ง เราต้องผ่าอะไรไหมพอแล้วนะครับ ส่วนที่ผ่านะครับ เดี๋ยวเรามาแกะป้ายไปเทียบกันนะครับ ป้ายแท้ป้ายปลอมครับ ดูที่เนื้อป้ายพี่ เนื้อป้ายจะเป็นลายๆเลยอะนะครับ ส่วนของปลอมจะเป็นเรียบๆนะครับ เห็นไหมเรียบๆมันๆนะครับ ของแท้จะเป็นลายๆเหมือนผ้ากระสอบอะครับ เหมือนแบบอะไรนี่แหละนะครับ ป้ายที่แบบมีเกล็ดมีเนื้อแบบละเอียดกว่าครับ เนี่ยผมตัดป้ายให้ดูเลย เป็นป้ายผ้านะครับ ไม่ใช่ป้ายพลาสติกปิ้นแปะนะครับ เป็นป้ายผ้าเลยครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ ผลงานการตัดการผ่าของผมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ของแท้จะเป็นลายตารางของปลอมจะเป็นป้ายมันๆครับ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการดูป้ายต้องตัดมาดูครับ โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ไปแล้ว ไป